สวัสดีครับ ผมเต้พลังใจครับ และช่วงนี้เป็นช่วงดูดวงประจำวันเกิดเดือนธันวาคม และคลิปนี้เป็นของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ ก่อนอื่นเลยพุธกลางคืนครับ เดี๋ยวขอสับไพ่ก่อน ตั้งจิตไปด้วยนะครับ โอเค คนเกิดพุธกลางคืนครับ เดี๋ยวเราจะดูกันทั้งการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ แล้วก็ภาพรวมทั้งหมดในเดือนธันวาคมนี้ ถือว่าเป็นสิ้นปีด้วยเนาะ เรามาเริ่มด้วยความรักดีกว่า เริ่มแรกด้วยความรักไปเลยสำหรับคนโสดเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างเดือนธันวานี้ ดูซิ ความรักเนี่ยถามว่าดีไหมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ เราเริ่มถามว่าจะเจอคนไหมมันก็เจอแหละ แต่มันก็ยังไม่ใช่อ่ะ มันยังไม่โดนใจยังไม่ถูกใจ แต่เราก็ยังหาอยู่กำลังดูอยู่กำลังเข้าหาสิ่งที่คนที่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยพอมันมาก็ไม่ใช่ พอไม่ใช่ก็ไม่มา อะไรแบบเนี้ยมันคาดกันตลอดเลยในสิ้นปีนี้ ดังนั้นน่ะก็อย่าเพิ่งไปอะไรมาก อย่าเพิ่งไปคาดหวังมาก เดี๋ยวดูที่ว่าอนาคตเนี่ยมันอาจจะเริ่มดีขึ้นหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวดูให้ แต่เนี่ยแต่สิ้นปีนี้มันมีคนเข้ามานะ แต่มันยังไม่ใช่อยู่ดีอ่ะ เดี๋ยวลองเปิดดูให้ซิเป็นยังไง เอาเป็นว่า พอพ้นสิ้นเดือนนี้สิ้นปีเนี้ยสิ้นปีนี้นะมันจะเริ่มดีขึ้นเริ่มมีคนเข้ามามากขึ้น แต่เราก็ยังรู้สึกไม่ถูกใจ สักเท่าไหร่อะไรแบบนั้นน่ะก็อย่าไปคิดมากก็แล้วกัน เดี๋ยวมันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ คนถูกใจก็เริ่มมา ดังนั้นอย่าไปเลือกเยอะ อย่าไปคิดเยอะ ลองคบดูก่อน ลองคุยดูก่อน เดี๋ยวจะดีขึ้นเองในเรื่องของความรัก ต่อไปสำหรับคนมีคู่ดีกว่า ดูซิคนมีคู่เป็นยังไงบ้าง ดูซิคนมีคู่ คนมีคู่ระวังเรื่องของความลับ ความลับ ความลับ ระวังเรื่องความลับของเรา คือมันอาจจะไม่ใช่ความลับที่มันไม่ดีหรอก แต่เป็นเรื่องที่เราไม่อยากพูด ไม่อยากบอก กลัวเขาเสียใจ กลัวเขาไม่สบายใจอะไรแบบเนี้ย แต่พอเขามารู้ทีหลังเนี่ย มันทำให้เกิด เฮ้ย ทำไมไม่บอกล่ะ ทำไมไม่พูดล่ะ พูดจะสบายใจกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นแล้วเนี่ย เดือนธันวาคมเนี้ยก็ต้องระวังให้ดี มีอะไรก็บอกกันตรงๆ หรือว่าหาจังหวะคุย หาจังหวะพูด หาจังหวะปรึกษากันในเรื่องของปัญหาต่างๆที่มันผ่านมา หรือสิ่งที่เราไม่อยากบอกเขา มีเรื่องอะไรก็บอกไปเถอะ ดังนั้นน่ะ มันมีเกณฑ์ที่เขาจะจับได้ เขาจะรู้ที่หลังอะไรแบบเนี้ย รู้จากคนอื่น หรือรู้เองอะไรแบบเนี้ย ต้องระวังให้ดี ต่อไปมาดูเรื่องของการงานกันดีกว่า ว่าเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ซิการงาน สำหรับการงานเนาะ คนที่กำลังขยับขยายหางานอยู่เนี่ย ก็ เริ่มจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วเริ่มมีความคิดหรือถ้าใครสมัครงานเนี่ยก็ผมคิดว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสอยู่แต่มันก็ยังไม่ถึงกับ 100% ยัง 50-50 อยู่ดังนั้นแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังมากในเรื่องของการงานหรือใครที่คิดที่จะทำธุรกิจสินค้าเป็นของตัวเองมีแบรนด์เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังมากว่าจะได้เป็นกอบเป็นกำอะไรขนาดนั้นแต่เป็นการเริ่มต้นที่ดีดังนั้นก็อดทนหน่อยก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง แต่สำหรับคนที่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งมีทำงานบริษัทหรือราชการอะไรแบบนี้ ก็ต้องระวังเรื่องของการใช้ชีวิตการทำงานการคบปะผู้คนเพื่อนทำงานอะไรแบบนี้ต้องระวังให้ดี การพูดจาการพูดคุยกับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยระวังจะมีปัญหาอยู่เหมือนกัน นั้นแล้วเนี่ยก็อ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและจะทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยไปถึงปีหน้าหรือปีไหนๆเลยเนาะก็ต้องระวังให้ดีก็แล้วกันเรามาดูเรื่องของการเงินกันดีกว่าสำหรับคนเกิดพุธกลางคืนดูสิ พุธกลางคืนเป็นยังไงเรื่องของการเงิน สำหรับเรื่องของการเงินเนี่ย คือเงินอ่ะมันมีเข้ามาเงินมันมีเข้ามาแต่ เราเครียดมากเลยอาจจะเป็นความคาดหวังของเราที่เราอยากที่จะดูแลครอบครัว อยากที่จะขยับขยายให้ดีขึ้นดังนั้นแล้วเนี่ยอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสกับเรื่องของการเงินมากมายเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองจริงๆแล้วมันดีนะมันไม่ใช่ว่ามันจะแบบเฮ้ยเราไม่มีเงินเข้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เพราะเราเครียดจนเกินไปทำให้เราคิดมากคิดเล็กคิดน้อยเหมือนเราจะจนอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่เราไปของเราได้เงินมันมีเข้ามามีให้ใช้มีเข้ามามีมามีไปแบบเนี้ย แต่เพียงแค่ว่าเราอาจจะคิดมากเกินไปหรือเปล่าดังนั้นก็ต้องระวังเรื่องความคิดตัวเองนิดหนึ่งเรื่องของการเงินครับต่อไปมาดูเรื่องของสุขภาพกันดีกว่าดูซิสุขภาพเป็นยังไง สุขภาพ ช่วงนี้ก็ต้องระวังเหมือนกัน ในเรื่องของเจ็บป่วยอาจจะเป็นเรื่องของการที่เราเริ่มต้นที่จะทำอะไรบางอย่างแล้วมันทุ่มจนเกินไปเหนื่อยจนเกินไป นะแล้วเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพส่วนตัวอยู่เหมือนกัน ว่ามันอาจจะพุ่งขึ้นมาจากการทำงานของเราพุ่งขึ้นมาจากความเครียดของเราอะไรแบบนี้ดังนั้นแล้วเนี่ยเป็นไปได้ก็หาอะไรทำหาสิ่งนู่นนี่ทำจะได้ไม่เครียดจนเกินไปดูแลสุขภาพกินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายอะไรแบบนี้หรือไปตรวจสุขภาพก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่ครับเรามาดูภาพรวมกันดีกว่าของ คนเกิดพุธกลางคืนนะภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างดูซิ สำหรับคนเกิดพุธกลางคืนเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าภาพรวมเนี่ย มันตกเรื่องความเครียดทั้งนั้นเลยเนาะตกเรื่องความเครียดตกเรื่องของความคิดมากคิดเล็กคิดน้อยอย่างที่บอกตอนแรกเลย ดังนั้นแล้วมันตกเรื่องนี้ดังนั้นเราก็ต้องโฟกัสที่ตรงนี้ว่าอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดกับชีวิตจนเกินไปดังนั้นมันเหมือนเป็นสิ่งที่ผูกตัวเราไม่ให้ไปไหนผูกให้เราไม่สามารถก้าวหน้าได้ เพราะว่าความคิดของเราเนี่ยมันสำคัญมากๆถ้าเราคิดลบจนเกินไปเราก็เดินหน้าต่อไม่ได้ดังนั้นก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปไปตามชะตาชีวิตปล่อยให้เป็นไปไปตามธรรมชาติเราไปของเราได้อยู่แล้วดังนั้นสำคัญเรื่องของความคิดมากๆก็เป็นกำลังใจให้ต้องสู้ๆครับปีหน้าจะดีขึ้นแน่นอนถ้ามันจะดีได้มาจากความคิดของคนเกิดพุธกลางคืนครับก็ขอฝากเดือนธันวาคมเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับที่ติดตามเต้พลังใจหากท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ